โอ้ hello สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอฟรีออสนะทุกคน ก็ผมหายไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคอมเสียเนาะแล้วก็สองเลยคือผมไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยคิดว่าอ่ะวันเนี้ยก็เลยมาทำคลิปบอกทุกคนด้วยแล้วก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะกลับมาทำคลิปแบบเต็มเวลาละแล้วก็ทุกวันให้มากขึ้นด้วยนะครับทุกคนแล้วผมมาเล่น Roblox Map Anime Last Stand นะทุกคน ซึ่ง Anime Last Stand เนี่ย ผมเล่นมาผมเล่นทุกวันนะ เล่นทุกวันเลย แล้วก็ฟาร์มแบบหนักหน่วงมากทุกคน ฟาร์มแบบหนักมาก ซึ่งคุณดูเวลาแล้วกันนะ เออไหนวะ เอออ่าสามร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงนะทุกคน ซึ่งผมก็ฟาร์มไว้บ่อยจนแบบรอคูณสี่ตรงเนี้ยครับทุกคน ซึ่งวันเนี้ยคือผมจะมาเปิดมามาสุ่มเทคนิคให้ทุกคนดูก็คือเทคนิคที่ผมอยากได้วันเนี้ยเป็นของโกโจหรือไม่ก็ของสุคุนะนะครับทุกคน ซึ่งเป็น buff กิจ เป็น buff ที่หายากที่สุดนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมมีทั้งหมด หนึ่งพัน reroll ก็จะสุ่มให้หมดเลยนะครับทุกคน อ่า นั้นเดี๋ยวว่าเพลงเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน คือไอโกโจเนี่ยผมไอ้นี่เสร็จแล้ว อีโวอะไรพวกนี้เสร็จแล้ว ซึ่งผมว่าผมไม่พอใจกับ buff เนี่ย ว่าผมสุ่มกับตัวไปเลยดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ คือผมขี้เกียจไปหา เอ่อ stat ดีๆมาให้มันอีก แล้วก็สองก็คือผมเขียน อีโวเพิ่มนะครับทุกคน อ่ะ เริ่มเลยเนาะ ไป ลุยเลยเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวผมปรับคูณสองให้ทุกคนนะครับ แล้วกันนะครับทุกคนนะได้ไปปั๊บกระเป๋ามา ไม่เป็นไร ไม่เอา ต่ออ่า ระหว่างสุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมขอพูดก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน คือเหตุผลที่ผมไม่เล่น L ต่อ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ L มันค่อนข้างใช้เวลาในการเล่น แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย ก็เลยทำได้แค่เล่น Roblox แทนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ เอ้ย โอเค อวตาร อืม มันก็ดีอะ แต่ผมหวัง buff กิจนะ ตอนแรกผมก็หวัง buff กิจ อ่ะ ผมว่าผมเปลี่ยนก่อนดีกว่า อืมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะผมก็มาจากไอ้นี่ด้วยแหละแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเก่งหรือเปล่าแต่ผมไปดูมาแล้วว่าสเก็ต stat มันก็โอเค อ่ะลุยต่อทุกคน ผมแนะนำนะทุกคนถ้าสมมุติว่าทุกคนจะสุ่ม นิสัยอ่ะ ให้มาสุ่มช่วงคูณสี่อ่ะดีสุดแล้วทุกคนเพราะว่าคูณสี่มีโอกาสออกคูณสี่เลยนะทุกคนซึ่ง buff พวกเนี้ย คือเวลาผมไปสุ่มตอนนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นคูณสี่มั้งโอ้ เสียไปเยอะมากเลยทุกคน แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้มีคูณสี่ให้ก็สุ่มๆไป โอ้เป็นออชิงด้วย ออชิงเหรอคือผมเห็นมัน buff มาแต่มันก็ไม่เก่งมากนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า บัฟกระเป๋า ไม่เอาไม่เอา ไป ลุยต่อ เฮ้ย โอเคโอเคอวตาร อย่างน้อยก็ก็ยังได้ buff นะทุกคนก็เป็น buff อวตารนะ ซึ่งตัวอื่นผมก็ ส่วนมากก็เป็น buff กิจกันหมดแล้วไอ้พวก ultimate อะไรพวกนี้นะทุกคนแต่ช่างมันเถอะ เพราะว่าผมก็ ก็ใช้บ้างบางครั้งนะทุกคน ไปเราไปหาตัวอื่นลุยต่อดีกว่า เอา เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าตัวนี้ผมว่าจะเอาไว้ลง ตัน มืดด้วยนะทุกคน อ่ะลุยต่อ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะทุกคน ซึ่งฝนก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคน ซึ่ง ระวัง เรื่องสุขภาพด้วยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ โรคใหม่ๆก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน เป็นห่วงจากผมนะ ไปลุยต่อ อ่ะ เอาไว้ที่เจ็ดร้อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมหาตัวเพิ่มก่อนว่าจะเอาตัวอะไรดี เออ อ่ะ เอาไอ้ ไอ้นี่แล้วกันเนาะ โอ้ ไม่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย เป็นบัฟกระเป๋า เอาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน โอ้ ชิรากามิ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปลี่ยน เปลี่ยน โอ้ โอเค โอเวอร์ลอด ก็ยังดีนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้ผมก็ ยังไม่ได้ใช้มันมาก อาจจะเอามารีวิวในอนาคตนะทุกคน ซึ่งตัวอื่นดีกว่า ว่า เอาเป็นดัตแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่าเมโลดัตผมยังไม่มีให้มันเลย อ่ะ ลุยต่อ เป็นออชิง ผมว่าไม่ดี ไป ไปต่อ ตอนนี้เรามาถึงหกร้อยโลแล้วนะทุกคน เหลือหกร้อยโล ซึ่ง ก็ ถามว่าออกดีไหม ผมในมุมมองผม ผมยังไม่ได้ อุ้ย อวตาร โอเค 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 ดีอยู่ ดีอยู่ อ่า อ่ะ เรามาฝั่งของซูคุนะบ้างเลยดีกว่า ฝั่งของซูคุนะเนี่ย ผมว่าผมอยากได้เป็นบัฟกิจ ซะส่วนใหญ่นะทุกคน ซึ่งผมมีตอนเนี้ยมีสามตัว งั้นเรามาลุยกันต่อ หาบัฟกิจ เพราะผมมีอวตารแล้ว ซึ่ง อวตารยังเบาไปสำหรับผมในมุมมอง อาจจะเอาไว้ใช้ลงไอ้ด่านอะไรพวกนี้ ซึ่ง อุ้ย อวตารสาม สองตัว ไม่พอ ไม่เอา เราจะไปอีกตัวหนึ่ง อืมเหลือห้าร้อยโลว่าลงเปลี่ยนดีกว่า เออห้าร้อยโลเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมอยากได้ของตัวรุ่นพี่มากกว่าของไอ้ไคจูนะทุกคน ซึ่งมันดีกว่าเยอะเลย ลงอะไรง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าสมมติผมได้นะ ซึ่งฟรีเลนหรือรออะไรพวกนี้ผม ไม่ได้ทำช่วงอีเวนต์ช่วงนั้น ช่วงนั้นก็ยังยังทำงานอยู่เลย ซึ่งมันติดงานมาก เลยไม่มีเวลาเล่นเลย แต่ก็ช่างเถอะ เผื่ออนาคตนะ อนาคตผมว่ายังไงก็มารีรันมาอีกแน่นอนแหละ เพราะดูจาก อย่างอุทิโอล่าอะไรพวกนี้นะครับทุกคน เพราะว่า หนึ่งเลยอุทิโอล่านี่ก็เก่งนะ แต่ผมมองว่าผมธาตุพืชผมเก่งพอแล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้ทำ แต่ถ้าว่างๆผมอาจจะทำมาเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้ โอ้ เป็นโอเวอร์ลอด โอเค โอเวอร์ลอดก็ยังดีครับทุกคน เอ่อ จะสุ่มตัวไหนต่อดี ผมว่าเอาเป็นกัดแล้วกัน เพราะกัดผมยังไม่ได้ทำเลย นะครับทุกคน เผื่อผมมีเวลาอาจจะได้ทำ เพราะว่า Mythic Shard เนี่ย คือฟาร์มยากมากทุกคน ซึ่งการฟาร์มแต่ละครั้งของผมเนี่ยวันหนึ่งได้แค่ห้าอันต่อวันเองนะทุกคน ขนาดผมตั้ง เอ เอฟ เค ไว้นะทุกคน ซึ่งมันน้อยมาก แล้วตู้ขายพวกร้านค้าพวกเนี้ย เข้าโอกาสเข้าเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะทุกคน โอเค ลุยต่อ เอ้ย อวตาร โอเค อวตาร เออ ก็ดีนะวันนี้ผมได้ buff เยอะมาก โอเคเลย เออ เอาเป็นแชงค์แล้วกัน ผมว่าแชงค์ผมเอาไปลง ดันน้ำได้ ถือว่าโอเคเลย หาหามาไว้ <laughs> ทุกทุกตัวเลย เพราะว่า อนาคตอะผมเกรงว่าอนาคตมีตัวเก่งกว่านี้แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ เก่งแบบก้าวกระโดดขนาดนอกจากตัวแบบเบต้าปัจจุบันเนี้ยคนที่มันเพิ่งอัพมาบัฟกระเป๋า เออบัฟกระเป๋า ไม่เอา เปลี่ยนเปลี่ยน ตอนแรกนะผมว่าจะหาบัฟกิจให้ยูจินอยู่เพราะอุ๊ย กระเป๋าอีกละ ยูจินถ้าหาบัฟกิจได้มันจะกลายเป็นว่ามันได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เงินนะครับทุกคน ซึ่งมันเยอะมาก ผมไปสังเกตมาแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย เงินขึ้นหลักแสนเยอะมาก ผมเลยคิดว่าเอออยากหาให้อยู่ แต่ว่าโอกาสออกน้อยมากเลยทุกคน ชิริกามิตัดออกเลยครับทุกคน ไม่เอา ไปลุยต่อยาวๆครับทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบโลแล้วนะทุกคน ซึ่ง ผม วัดเลยวันนี้ว่าผมจะเอาให้สุด ซึ่งวันนี้ผมโอเคละสำหรับบัฟแต่อยากได้เยอะกว่านี้ไม่เอากระเป๋า ไปยาวๆทุกคน อ่าสองร้อยโลไปยาวๆทุกคน วันนี้ผมคุ้มละ แต่อยากได้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งผมก็จะเอาให้สุดนะทุกคน ซึ่งไม่รู้จะออกเป็นบัฟอะไร ไปครับเลย อืม กระเป๋าอีกแล้ว อ่ะซื้อหนึ่งร้อยโลแล้ว แชงเนี่ยโห กินโลผมเก่งมากเลยนะทุกคน ซึ่ง กินเก่งมาก เก่งสุดๆเลย ผมหาแป๊บ อืม ผมอยากให้ไอว่ะ ไอใส่ให้มันหน่อยดิ อยากได้กระเป๋าให้ไอสักหน่อย เพราะยูจินก็ ก็ ก็ดีอยู่ แต่ว่าไออะผมว่าเอาไว้ลงไอ้นี่ได้อยู่ เอาไว้เล่นคู่กันจะได้เงินเยอะๆ โอ้โห บัฟ เออ ไม่ไม่ โอ้ชิรากามิ ไม่เอา ไม่เอา ทำไมตัวที่อยากให้ได้บัฟนี้ถึง ได้เป็นตัวปั๊มเงิน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เกมระบบเกมอาจจะ อาจจะคำนวณมาดีเกินไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ไป ลุยกันต่อ อืม ไป ในในเมื่อมันจะเอาให้ผมหมดแล้วก็ จัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หมดแล้วนะทุกคน ซึ่ง หนึ่งพัน โลของผม ได้ค่อนข้างโอเค ซึ่ง จากการที่ผมดูแล้วถือว่าโอเคเลยนะทุกคน อ่ะ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้าง ก็จะมีตัวนี้เนาะที่เป็นบัฟอวตารทุกคน ซึ่งถามว่าเก่งไหมผมไปดูดูหลายๆคนเขาดูแล้วก็ก็เก่งนะทุกคน ซึ่ง damage มันก็ขึ้น สิบล้านขึ้นอยู่แล้วนะทุกคน ซึ่งโอเค โกโจ โกโจผม ที่จริงผมอยากได้เป็นอวตารกิจมากกว่า แต่ได้เป็นอวตารก็โอเค อันต่อไป ก็จะมีรุ่นพี่ตัวนี้เนาะ ซึ่งตัวนี้ เป็นบัฟโอเวอร์ลอดก็โอเคครับทุกคน ซึ่ง มันเอาไว้ลงดันยิบได้ ถือว่าโอเคเลย อ่า ส่วนกัดกัดเป็น buff อวตารโอเค โอเคมากเลย เพราะว่า buff อวตารบวก damage ห้าร้อยห้าสิบนะทุกคน ซึ่งมันก็เยอะกว่าโอเวอร์ลอด นิดนึง แต่ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน ก็โอเคสำหรับ ตัวนี้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ไป อีโว ดีกว่า ถ้า อีโว แล้วอ่ะ มันจะเก่งมาก ในมุมมองอะนะ มันจะเก่งมาก ซึ่งผมไม่ได้ใช้มันมากขนาด เอ่อ ตัวไหนอีก อ่า ยูจิ สำหรับยูจิแล้วได้เป็นโอเวอร์ลอด ไม่รู้สิ เดี๋ยว อัปเดต เอ่อ คลิปหน้าผมอาจจะเอามารีวิวก็ได้นะทุกคน อาจจะเอามาเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่า เอ้ย มันเก่งยังไง มันดีหรือเปล่า มันควรหาไหม เพราะว่า <laughs> ในมุมมองผมอะ ตัว ตัวไหนที่มันค่าวางมัน เยอะขนาดเนี้ย แล้วไม่ตีแอร์ ถือว่าต้นเกมไม่ได้ แล้วไม่แนะนำให้เอาไปเล่น ใน story หรือดันเลยนะครับทุกคน อ่าเรามาดูอันอื่นเถอะอ่าเมเลดัสได้เป็น อวตารอวตารเมลัสลงดันมืดดันแสงได้ ซึ่ง มันตีเป็นไฮบริดซึ่งดีมาก เพราะว่าคือดันแสงเรามีเทคนิคของแต่ละคนอยู่แล้วเนาะทุกคน ซึ่งเวลาลงก็ง่าย ส่วน สุคุนะ ผมค่อนข้างลำบากใจกับตัวมันหน่อยอะเพราะว่าสุคุนะเนี่ย คือผมมี buff ของมันอยู่แล้วอะเป็น buff อวตารซึ่งมันออกอวตารให้ผมอย่างหนึ่ง ซึ่งแย่มากเลยทุกคน ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นะทุกคน อ่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ซึ่ง คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร ลองพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ หรือสอบอยากรู้ อยากถามอะไรที่เกี่ยวกับเกมนี้เดี๋ยวผมจะตอบให้แล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ see you again next time.